สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะแล้วก็จริงๆพี่จอยจะบอกว่าคลิปวันนี้นะคะเป็นคลิปที่ อยากจะทำมานานมากๆแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสสักทีนะคะแล้วก็บวกกับจะบอกว่าครั้งที่แล้วที่พี่จอยได้ทำคลิปรีวิวปราด้าน้องจิ๋วไปนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะขึ้นลิงก์ให้ก็กดตามลิงก์นี้แล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะจ๊ะคือจะบอกว่าคลิปนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะคือมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากแล้วก็มีทั้งคอมเมนต์ที่แบบว่าเชียร์ให้ซื้อก็ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็มีทั้งคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยเชียร์ให้ซื้อ สักเท่าไหร่นะคะเอาเป็นว่าโดยส่วนตัวพี่จอยตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะว่าจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อแต่ว่าต้องบอกว่ามีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่ได้อ่านแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันโดนใจมากๆเดี๋ยวจะเปิดอ่านขออนุญาตอ่านเลยนะคะเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งเป็นคอมเมนต์ของคุณเบียร์ Backstreet Boys นะคะก็คุณเบียร์เขาบอกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับกระเป๋าในลายคลาสสิกไม่ว่าจะแบรนด์ไหนๆก็น่าซื้อกว่ากระเป๋า trendy เพราะว่าความคลาสสิกคือความอมตะยกตัวอย่างเช่นกระเป๋า Birkin Kelly หรือแม้แต่กระเป๋า Chanel Classic กระเป๋าพวกนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงจะอีกสิบปีร้อยปีคนก็ยังถืออยู่ส่วนกระเป๋ามาเร็วไปเร็วอย่างพวก Trendy Bag เป็นกระเป๋าที่เราต้องคอยวิ่งตามมันเราอาจจะใช้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นคือช่วงที่เราอินหรือช่วงที่โลกกำลังอินแต่เมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะหมด passion ในการใช้กระเป๋าเหล่านั้นไปครับและก็จะกลับมาหาความคลาสสิกเหมือนเดิม เฮ้ยคือจะบอกว่าเป็นคอมเมนต์ที่ พอพี่จอยได้อ่านแล้วพี่จอยรู้สึกว่าแบบมันโดนใจมากแล้วก็บวกกับที่เราแบบคิดไว้แล้วว่าพี่จอยจะทำคอนเทนต์วิดีโอนี้มาเพื่อถือว่าเป็นการรีวิวประสบการณ์ส่วนตัวที่มีต่อกระเป๋าคลาสสิกในแต่ละแบรนด์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยเนาะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ช่องของพี่จอยด้วยนะจ๊ะเรามาเริ่มกันที่ใบแรกเลยนะคะใบนี้ก็จริงๆจะบอกว่าช่วงนี้ถือบ่อยมากสำหรับวันที่แบบว่าเรียกว่ายังไงอะเป็น everyday bag อะไรเงี้ยก็จะบอกว่ากระเป๋าใบนี้คือเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะก็เป็นของ Louis Vuitton alma bb นั่นเองนะคะนี่พี่จอยก็จะให้ดูลักษณะดีไซน์ของเขาก่อนนะคะรุ่นนี้ก็จะมาในลาย Damier Ebene นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ trim หนังของเขาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นหนังสีเข้มนะคะจริงๆจะบอกว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้ในเรื่องของประวัติความเป็นมาของกระเป๋าใบนี้นะคะจริงๆจะบอกว่า ใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่โคโค่ชาแนลนะคะโคโค่ชาแนลที่เป็นเจ้าของแบรนด์ชาแนลอะค่ะเป็นคนสั่งทำกับ louis vuitton เองเลยนะคะคือเมื่อประมาณช่วงคือไม่มั่นใจว่าช่วงปีไหนเพราะจะพยายามหา research แล้วแต่ว่าก็หาไม่เจอนะคะแต่ว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยช่วงที่ louis vuitton เขาทำแบรนด์ใช่ไหมเขาก็จะขายพวก trunk พวกหีบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าการที่เขาจะทำกระเป๋า handbag ออกออกมาขายเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เขาจะทำเหมือนกับว่าเป็นการสั่งทำพิเศษนะคะสำหรับคนที่อาจจะมีเงินหรือว่าคนรวยอะไรเงี้ยเขาก็จะสั่งกระเป๋าใบนั้นๆทำขึ้นมาซึ่งใบนี้จอร์จไม่มั่นใจว่า Chanel หรือว่าหลุยเป็นคนออกแบบนะคะแต่ที่รู้ก็คือว่า Chanel เนี่ยเขาเป็นคนสั่งให้ louis vuitton เนี่ยทำใบนี้ขึ้นมาให้เขาถือนะคะซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่มาตั้งแต่ยุค Chanel อ่ะนึกออกปะมันจะต้องอยู่มานานมากๆและทุกวันนี้กระเป๋าใบนี้ก็ยังมีการผลิตขายอยู่นะคะทุกคนคือต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มีความเป็นมาที่ยาวนานมากๆเลยนะคะซึ่งจอร์จก็มองว่าใบนี้เนี่ยมันเป็นใบที่รูปทรงคือคลาสสิกมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือด้วยความที่ลักษณะตรงนี้เขามาเป็น canvas นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะทนนะคะแล้วก็เวลาที่โดนน้ำโดนฝนเนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรคือจะบอกว่าใบนี้พี่จอยได้เอาไปใช้ที่ญี่ปุ่นมานะคะช่วงเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็ทริปนั้นเนี่ยเจอหิมะค่ะทุกคนก็คือสะพายออกมาแล้วก็หิมะตกแล้วมันเป็นหิมะในเมืองทุกคนหิมะในโตเกียวเนี่ยพอมันตกลงบนตัวเราแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราไปยืนรอแท็กซี่กันอยู่มีตอนนั้นไปกับไอด้ามาดามพอชแล้วก็เจอัม คือพอมันเป็น feel เหมือนวันฝนตกแล้วก็จะหารถยากอะไรเงี้ยเออแล้ววันนั้นเนี่ยก็ไปยืนแบบท่ามกลางหิมะตกแล้วก็กว่าจะได้แท็กซี่เนี่ยน่าจะแบบเป็นชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็ตอนแรกอะพี่จอยไม่รู้ว่าแบบมันเปียกทุกคนแต่ว่าพอได้รถแล้วก็ขึ้นมาบนแท็กซี่เนี่ยก็ก้มลงมาดูน้องก็คือแบบกรี๊ดเลยเพราะว่าเปียกแบบเหมือนจุ่มน้ำมาเลยอะทุกคนคือเปียกมากแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็พยายามแบบหาทิชชู่ซับอะไรเงี้ยแล้วก็พอกลับมาไทยนะคะก็สภาพเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะก็คือสภาพดีเหมือนใหม่ทุกอย่างและก็ที่สำคัญคือไม่มีรอยน้ำไม่มีตำหนิอะไรเลยคือพี่จอย Amazing กับใบนี้มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งใบที่มีความรู้สึกว่าเชียร์มากๆอยากจะให้ซื้อนะจริงๆจะบอกว่าราคาของใบนี้เนี่ยในช็อปต้องบอกว่าเป็นราคาที่ดีมากๆถ้าเกิดว่าเทียบกับกระเป๋าหลุยหลายๆใบในช็อปตอนนี้นะเพราะว่าใบนี้ในช็อปจะอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะก็ถือว่าถูกมากเพราะว่าจริงๆกระเป๋าหลุยรุ่นใหม่ๆก็ ไปแบบคือไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น แน่นอนบางใบก็คือเหยียบแสนอะไรประมาณนี้นะคะก็ใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่พี่จอยรู้สึกว่าแนะนำแล้วก็มีความคลาสสิกสามารถใช้ได้ everyday โดยที่เราไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าน้องจะพังมาต่อกันที่ใบที่สองเลยนะคะทุกคนก็เมื่อกี้พูดถึง Coco Chanel แล้วนะคะก็ใบนี้จะเป็นใครไม่ได้ก็คือ Chanel Classic นั่นเองค่ะคือใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระเป๋าในฝันของพี่จอยใบหนึ่งเลยนะคะตั้งแต่ เมื่อหลายปีมาแล้วเราเคยมีโอกาสที่แบบว่าเข้าไปในช็อป Chanel แล้วก็แบบว่าพี่คะขอดูกระเป๋า Chanel Classic หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยก็คือพนักงานอ่ะเขาหยิบออกมาให้เราดูแล้วซึ่งใบนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าเป็นหนัง lambskin ก็คือเป็นหนังแบบนี้เลยนะคะแล้วพี่จอยดูครั้งแรกเนี่ยคือแบบ โห คือชอบมากคือตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เห็นในช็อปนะคะแล้วก็ ตอนนั้นด้วยความที่เรายังอายุน้อยอยู่แล้วก็แบบยังไม่มีเงินพอที่จะซื้อเนาะก็ได้แค่แบบเก็บไว้เป็น wish list ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าในที่สุดก็ได้มาครอบครองนะคะใบนี้จอเชื่อว่าเขาผลิตออกมาขายน่าจะเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าแปดสาม อันนี้ถ้าจะไม่ผิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้ข้อมูลที่แน่ชัดก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะก็จะเป็นรุ่นที่คาร์ล ลาเกอร์เฟลนะคะเขาได้เข้ามาเป็นดีไซเนอร์ให้กับทาง Chanel แล้วก็เขาได้นำเอาโลโก้ ซี ซี Turn Lock ตรงนี้นะคะมาใส่ไว้ตรงตัวกระเป๋าซึ่ง ทุกวันนี้ก็เลยกลายมาเป็น Chanel Classic จนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าใบนี้จริงๆไม่ต้องพูดเยอะอะเพราะว่ามันการันตีในตัวของมันแล้วทุกวันนี้เพื่อนๆก็จะเห็น Chanel Classic ที่มีวางขายแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรุ่น Vintage หรือว่ารุ่นใหม่ในปัจจุบันนะคะก็จริงๆใบนี้พี่จอยได้มาเนี่ยเป็นมือสองนะคะแต่ว่าก็อยากจะให้ดูกันนิดนึงว่าโอ้โหถึงแม้ว่าจะเป็นมือสองแต่ว่า คุณภาพคือแบบใหม่มากคือตอนที่ได้มาเนี่ยมีความรู้สึกเลยว่าแบบใบนี้เหมือนกับว่าเราได้มาเป็นใบใหม่ในช็อปเลยนะคะคือใหม่แล้วก็เงาวิ้งสวยหนัง lambskin เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนังที่หรูแล้วก็ดูแพงที่สุดสำหรับ Chanel นะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยการเลือกหนังพี่จอยคิดว่าแล้วแต่คนด้วยถ้าเราเป็นคนที่ใช้กระเป๋าแบบไม่ค่อยระวังเนี่ยก็แนะนำเป็นคาเวียร์เนาะมันก็จะทนกว่าแล้วก็ใช้ได้นานกว่าจะบอกว่าใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าลงทุนมากๆลงทุนในที่นี้หมายถึงว่า มีโอกาสที่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยถ้าวันหนึ่งเราเบื่อแล้วอยากจะขายต่อเนี่ยพี่จอยคิดว่ามีโอกาสที่เราจะได้กำไรจากกระเป๋าใบนี้ด้วยนะคะเพราะว่าราคาของเขาขึ้นทุกปีนะคะแล้วก็เมื่อช่วงจำไม่ได้แล้วว่าเดือนไหนน่าจะประมาณเมษาพฤษภานะคะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ขึ้นราคาซึ่งรุ่นนี้นะคะขึ้นราคามาประมาณ สามหมื่น บาทจากตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทตอนนี้ในช็อปขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนึกออกปะซึ่งพี่จอยอ่ะได้มาเป็นมือสองใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นเอ่อซื้อเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะเอ่อได้มาในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทแล้วซึ่งพอราคามันขึ้นอ่ะนึกออกปะว่าแบบใบนี้คือกลายเป็นแบบ level up โดยอัตโนมัติเลยอ่ะนึกออกปะ คือเป็นกระเป๋าที่คิดว่าทุกคนควรมีนะคะอย่างน้อยแบบหนึ่งใบในกลุ่นะคะแต่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับ everyday สักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะซื้อมาเป็น everyday ก็จะแนะนำแบบนี้มากกว่าเพราะว่าเราสามารถใช้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังนะคะแต่ว่าใบนี้เนี่ยด้วยความที่อาจจะ ดีไซน์ของเขาด้วยเนี่ยมันจะมีความโซ่ความอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยพี่จอยคิดว่าใบนี้เหมาะกับการสะพายออกงานหรือว่าในโอกาสพิเศษอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพี่จอยได้ยินข่าวมาแว่วๆนะคะเขาบอกว่าปลายปีนี้ Chanel กำลังจะปรับราคาขึ้นอีกแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ซื้อใบนี้แต่ว่ากำลังลังเลอยู่เนี่ยบอกว่าบอกเลยว่ารีบๆตัดสินใจซื้อจะเป็นมือสองหรือว่าจะเป็นมือหนึ่งในช็อปก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวปลายปีนี้เรามาลุ้นกันว่ารุ่นนี้จะขึ้นราคาอีกหรือเปล่านะจ๊ะใบต่อไปค่ะก็คือทาดา น้อง Lady Dior ใบนี้เลยนะคะทุกคนก็จริงๆจะบอกว่าแบรนด์ Dior เนี่ยถ้าพูดถึงกระเป๋า Dior พี่จอยคิดว่า Lady Dior เนี่ยคือเป็น iconic ที่สุดเนาะใบนี้ รู้สึกว่าจะดีไซน์ออกมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะคะก็ตอนนั้นพี่จอยเพิ่งจะอายุสี่ขวบคือภาพที่เราเห็นแบบติดตาเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเจ้าหญิงไดอาน่าใช่ไหมที่เขาถือใบนี้แต่ว่าน่าจะเป็นสีดำไซส์ medium นะคะคือตอนนั้นคือแบบพี่จอยเห็นแล้วคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นกระเป๋าที่สวยมากสวยหรูดูแพงแล้วก็ดูมีความเป็น unique อะนึกออกปะคือเป็นเป็น Dior เลยอะคือเห็นแล้วทุกคนก็จะต้องรู้ว่าใบนี้คือ Dior นะคะซึ่งใบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นใบในฝันอีกหนึ่งใบของพี่จอยนะคะในฝันที่พูดถึงตอนนี้คือจะบอกว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราอะอยากได้ใบนี้มากๆจนถึงขั้นเก็บไปฝันเลยนะคะคือในความฝันเนี่ยพี่จอยฝันว่าได้ไปพบกับเจ้าหญิงไดอาน่าแล้วเจ้าหญิงไดอาน่าในฝันอะคือนางชี้อย่างนี้เลยแล้วก็บอกว่าให้ไปซื้อกระเป๋าใบนี้มาใช้ เฮ้ยคือพอตื่นมาจากความฝันคือแบบคือไม่ได้แล้วคือจะต้องไปซื้อใบนี้มาใช้จริงๆอ่ะคือแบบถึงขั้นที่เจ้าหญิงไดอาน่ามาเข้าฝันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งใบนะที่พี่จอยคิดว่าผู้หญิงทุกคนควรจะมีแล้วก็รูปทรงเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความ feminine เนาะมีความแบบว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงหน่อยก็จริงๆสีนี้เนี่ย เอ่อถ้าให้ดูใกล้ๆก็จะเห็นเลยว่าแบบค่อนข้างที่จะมีความหมองนะคะถ้าเกิดว่าใครที่กลัวว่าน้องจะหมองจะเก่าง่ายอะไรเงี้ยก็อาจจะแนะนำเป็นสีที่เข้มกว่านี้สีดำก็สวยเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือตรงนี้คืออะไหล่ของนางนั่นเองนะคะอะไหล่ที่เป็นชามตรงเนี้ยด้วยความที่ว่านางอยู่อย่างเงี้ยแล้วนางก็จะมีการแบบเวลาใช้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะมันก็มันก็จะกระทบกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไหล่ตรงนี้จะค่อนข้างเป็นรอยนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงอันนี้พี่จอยก็เอ่อเอาตัวที่เป็นผ้าพันนะคะอันนี้จะเป็นผ้าพันของ louis vuitton นะคะ ก็เป็นของขวัญจากแฟนคลับของพี่จอยนะคะพี่ปาก็ขอบคุณมากๆเลยพี่ปาส่งมาให้เมื่อประมาณช่วงปลายปีที่แล้วนะจ๊ะแล้วก็ใบนี้นะคะ รู้สึกว่า เมื่อช่วงประมาณต้นปีเนี่ยเขาขึ้นราคาเหมือนกันแต่ว่าพี่จอยไม่มั่นใจว่าช็อปไทยเนี่ยขึ้นมาเยอะหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูรีวิวที่เมืองนอกเนี่ยพอเอ่อคูณเป็นค่าเงินไทยแล้วเนี่ยเขาขึ้นมาราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะคะแต่ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับ Chanel แล้วเนี่ย Dior ไม่ได้ขึ้นราคาเยอะเท่ากับ Chanel นะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะประหยัดเงินเนี่ยแนะนำว่าดูมือสองก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันเพราะว่าพี่จอยเคยเห็นร้านมือสองที่เขาโพสต์ขายเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ หกเจ็ด หมื่นอะไรประมาณนี้นะคะก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเหมือนกันใบนี้ซื้อเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะคะสองหรือสามอาจจะราวๆ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าๆนะจ๊ะมากันที่ใบที่สี่นะคะชดาใบนี้เลยนะคะทุกคน Fendi Peekaboo นะคะก็ เอ่อเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นคลาสสิกของทาง Fendi เลยเนาะจริงๆรุ่นนี้มันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น limited edition นะคะก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาก็จะมี Monster Eyes อยู่ข้างในนะคะเป็นอะไรที่แบบเก๋มากๆเลยนะคะใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่จอยอ่ะคืออยากได้กระเป๋า Hermes Kelly แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือเงินเราก็ยังไม่ถึงนึกออกป่ะเราก็เลยแบบเอ้ยลองดูกระเป๋าใบอื่นแล้วก็มาเจอใบเนี้ยที่แบบว่าเฮ้ยรูปทรงมันคล้ายๆ Kelly นะอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเริ่มสนใจ Fendi แต่ว่าจริงๆนะจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้ Kelly นะให้ซื้อ Kelly เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย Hermes ก็คือ Hermes Fendi ก็คือ Fendi นะคะแต่ว่าถามว่าใบนี้พอได้มาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าชอบแล้วก็คิดว่าจะเป็นอีกหนึ่งใบที่จะอยู่ในคอลเลกชันของพี่จอยตลอดไปเลยนะคะคือครั้งแรกที่ได้เข้าไปดู Fendi Peekaboo ในช็อปเนี่ยต้องบอกเลยว่า พี่จอยเซอร์ไพรส์ในเรื่องของคุณภาพมากๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆดูแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าแบบเออก็เป็นทรงที่แบบดู basic ใบหนึ่งแต่ว่าถ้าได้เห็นของจริงเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเป็นกระเป๋าที่สวยแล้วก็ทำออกมาดีมากๆโดยเฉพาะความหนังของเขานะคะคือหนังของ Fendi เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่ทำหนังออกมาได้ดีมากถ้าเกิดว่าเราได้สัมผัสแบบนี้คือทุกครั้งเวลาพี่จอยใช้ใบนี้พี่จอยจะชอบแบบเอามือลูบๆแบบนี้เพราะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันรู้สึกดีอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนเป็นการได้ผ่อนคลายอย่างหนึ่งเลยนะคะจริงๆคือมันมันดีอย่างนั้นเลยแล้วก็หนังหอมมากก็ใบนี้อาจจะไม่ได้มีประวัติความเป็นมายาวนานเท่ากับสามใบแรกที่เราได้เอาให้ดูไปเนาะแต่ว่าใบนี้ก็รู้สึกว่าดีไซน์มาเมื่อปีประมาณ สองพันเก้า เนาะก็สิบเอ็ดปีแล้วเหมือนกันก็อยู่มานานแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นกระเป๋าที่ทาง Fendi ออกมาขายเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นกระเป๋าในลายคลาสสิกของทาง Fendi นะคะแล้วก็พี่จอยชอบตรงที่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมันมีความ basic คือถ้าเกิดว่าสังเกตดูนะถ้าอย่างเป็น Chanel อย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าแบบความโลโก้ความทองความซีซีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า into your face อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า Fendi เนี่ยจะเป็น จะเป็นเขาเรียกว่ามีความ low key นะคะมีความแบบว่ามินิมอลนิดนึงแล้วก็สำหรับคนที่อาจจะแบบว่าอยากถือกระเป๋าแบรนด์เนมแต่ว่าไม่อยากให้ดูแบบดูเอะอะโวยวายมากจนเกินไปก็จริงๆถือ Fendi เนี่ยก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะคะแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันสามารถเป็น everyday bag ได้นะคะแต่เพียงแค่ว่าใบนี้เนี่ยพี่จอยอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวันเพราะอย่างแรกเลยก็คือสีค่ะทุกคนคือแบบไม่น่าเลือกสีนี้มาเลยอ่ะเพราะว่าพอมันเป็นสีอ่อนอ่ะมันทำให้เราแบบกลัวว่าแบบสีจะตกหรือว่าจะพังง่ายจะเลอะง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อใบนี้มาเป็น everyday ก็แนะนำลองดูสีเข้มๆจริงๆจะบอกว่าสีดำสวยมากสีดำอะไหล่ทองอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แบบตัดกันแล้วก็คือดูดีมากเลยนะคะ Fendi ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วต้องบอกว่าราคาค่อนข้างตกนะคะแต่ว่าพี่จอยไม่ค่อยเห็นมือสองมาขายเยอะสักเท่าไหร่คือนานๆทีจะเห็นแบบว่ามีมาทีนึงนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยต้องบอกว่าตกค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นก็ใครที่จะซื้อใบนี้มือหนึ่งในช็อปก็อาจจะต้องคิดนิดนึงหรือว่าใครที่อาจจะเจอมือสองแล้วแบบสภาพดีถูกใจก็แนะนำว่าให้ซื้อมือสองจะดีกว่านะคะและใบสุดท้ายค่ะนั่นก็คือทาดา gucci dionysus นั่นเองนะคะจริงๆพี่จอยคิดว่าหลายคนจะต้องแบบว่ามีคำถามว่าแบบเฮ้ยพี่จอยทำไมไม่ได้เป็น gucci Marmont ใบข้างหลังนะคะคือเอาอย่างนี้พี่จอยคิดว่า Marmont เนี่ยก็เป็นคลาสสิกคือตอนนี้คิดว่าน่าจะมาเป็นกระเป๋าคลาสสิกของทาง gucci แล้วนะคะแล้วก็ใบนี้ก็เป็นคลาสสิกเหมือนกันแต่ว่าเหตุผลที่เลือกใบนี้นะคะเพราะพี่จอยรู้สึกว่าใบนี้มันเป็นใบที่มีความเป็น iconic กว่าแล้วก็ด้วยความที่เขามาเป็น canvas แล้วก็ลายของเขาเนี่ยจะเป็นลวดลายเขาเรียกว่า จี จี Supreme นะคะจะเป็นลาย monogram ของทาง Gucci นะคะก็เป็นอะไรที่ดูแล้วคือมีความ iconic นะคะแล้วก็โลโก้ตรงนี้ต้องบอกว่าทนมากใบนี้นะคะพี่จอยเนี่ยสะพายไปเกาหลีกับพี่อ้ำเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วก็ไปทำหล่นค่ะทุกคนทำหล่นก็คือวางไว้บนกระเป๋าเดินทางอ่ะซึ่งกระเป๋าเดินทางสูงมากน่าจะประมาณเท่าเอวพี่จอยนะแล้วก็เอาวางไว้ข้างบนแล้วก็หล่นแบบหน้าคว่ำลงไปอย่างเงี้ยทุกคนบนพื้นสนามบินซึ่งเป็นพื้นซีเมนต์อ่ะแล้วเราแบบตายแล้วคือแบบจะต้องพังแน่ๆคืออะไรน่าจะแตกไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเสียงเสียงที่มันกระทบเนี่ยคือกระทบดังมากแบบโอ้ยอย่างเงี้ยรีบหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าไม่มีรอยเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะคือต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทนมากๆแล้วก็ด้วยความที่กระเป๋าของเขามาเป็น structure นะคะคือค่อนข้างที่จะเป็นทรงที่ดูแล้วแข็งแรงนะคะก็พี่จอยคิดว่าใบนี้ซื้อมาใช้แล้วคุ้มแล้วก็น่าจะได้ใช้กันไปแบบยาวๆเลยนะคะข้อเสียของใบนี้ก็คือหนักนะคะคือหนักตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ใส่อะไรแล้วนะคะใส่ของไปแค่นิดเดียวก็ยังรู้สึกหนักส่วนตัวแล้วตอนนี้พี่จอยอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยสักเท่าไหร่เพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันหนักเนี่ยแหละ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเราเป็นคนที่ชอบใช้ accessory สีทอง สังเกตดูว่าพี่จอยก็จะชอบแบบใส่ accessory สีทอง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นอะไหล่สีเงิน แล้วเป็นสีเงินแบบรมๆนิดนึงนะคะ เป็นสีเงินแบบออกวินเทจอะไรเงี้ย ก็หลายครั้งที่อยากจะหยิบขึ้นมาใช้แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่เข้ากับ accessory ของเราอะไรเงี้ย ก็อันนี้แล้วแต่คนเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบใส่ accessory สีเงินเนี่ย พี่จอยคิดว่าน่าจะได้ใช้ใบเนี้ยบ่อยมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวพี่จอยก็ไม่คิดที่จะขายใบนี้ต่อนะคะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นใบหนึ่งที่เรามองเห็นอนาคตร่วมกันนะคะ คิดว่าก็คงจะใช้ไปแบบยาวๆเลยนะคะ ก็จริงๆจะบอกว่าทั้งหมด ห้า ใบที่เอามาให้ดูในวันนี้เนี่ย พี่จอยคิดว่าก็คงจะไม่มีใบไหนเลยที่จะเอาไปขาย คือณตอนนี้นะคิดว่าคงจะไม่มีใบไหนที่อยากขาย แต่ก็ในอนาคตก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ คือกระเป๋าคลาสสิกเนี่ยต้องบอกว่ามันแตกต่างกับกระเป๋า trendy bag ตรงที่ว่าด้วยความที่เขาอยู่มานานนะคะ อย่างหลายๆใบที่เอาให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าเขามี history มีความเป็นมาที่แบบโหยาวนานมาก คือแบบมีเรื่องราวของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งพี่จอยคิดว่าไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย ไม่ว่า fashion จะเปลี่ยนไปยังไง แต่คลาสสิกเนี่ยเขาอยู่เหนือ fashion แล้ว อยู่เหนือคำว่า trendy แล้วนะคะ ก็เราสามารถที่จะเอาออกมาใช้ได้ตลอดเวลา อยากใช้ตอนไหนก็ใช้ได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวหรอกว่าแบบมันจะเอาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่ากระเป๋าที่เป็น trendy bag เนี่ยบางครั้งถ้ามันเอาไปแล้วเนี่ย คือมันเอาเลย แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ถ้าออกมาใช้เราอาจจะแบบสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะคะ เกี่ยวกับกระเป๋าทั้ง ห้า ใบหรือว่า ห้า แบรนด์นี้ พี่จอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย